สวัสดีครับ วันนี้ร้านเครื่องเสียง PMC นะครับ ได้ทำการติดตั้งระบบ Android Interface นะครับสำหรับ Toyota Camry รุ่น 2020 นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 2.5G นะครับ การติดตั้งทั้งหมดนะครับ เราใช้จอเดิมวิทยุเดิมนะครับ แล้วเพิ่มกล่องระบบ Interface Android เข้าไปนะครับ แต่กล่อง Interface Android รุ่นใหม่ปัจจุบันนี้นะครับ มันจะมี Apple CarPlay มาด้วยในตัวนะครับ ก็คือใช้ได้ทั้ง 2 อย่างนะครับ ทั้ง Apple CarPlay ทั้งระบบ Android Interface นะครับ ติดตั้งบนจอเดิมนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนจอนะครับ จอเดิมของ Toyota เป็นจอ Panasonic นะครับ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นจอที่ดีมากอยู่แล้วนะครับ เราไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนจอนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการป้องกันปัญหาในระยะยาวก็คือ จอเดิมของ Toyota เนี่ยมันจะสามารถตั้งค่าต่างๆของโรงงานได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางร้านเองก็ไม่แนะนำให้เปลี่ยนจอใหม่นะครับ ถ้าไปเปลี่ยนจอใหม่ระบบการตั้งค่าต่างๆที่ผ่านระบบ ECU นะครับ มันจะ error นะครับ เพราะฉะนั้นใช้จอเดิมนะครับ เพิ่มกล่องระบบ interface เข้าไปนะครับ ใช้ได้ทั้ง Apple CarPlay ใช้ได้ทั้งระบบ Android นะครับ Android ก็คือดูหนังฟังเพลงได้นะครับ Android มันก็จะมีเนี่ยนะครับ มี Google Map มี YouTube นะครับ มี Netflix นะครับ มี Spotify มี Google มี Look TV นะครับ Look TV ก็คือทีวีดิจิตอลออนไลน์นั่นแหละครับ ก็คือมีมาครบแล้วนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะลงแอปอื่น เช่นบางคนอยากจะลง Line ก็มี Play Store นะครับ คุณก็ลง Line ได้ ลง แอปต่างๆ ที่เป็นแอปดูหนังหรือแอปฟังเพลงที่คุณใช้งานนะครับ ลงเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชัน9 นะครับ สำหรับการใช้ Apple CarPlay ก็มาที่ CarPlay นะครับ เนี่ยครับ ก็เสียบสายนะครับ ใช้ลักษณะการเสียบสายผ่านสาย USB ของตัว interface นะครับ Apple CarPlay มีอะไรบ้างนะครับ มันก็มีโทรศัพท์ มีฟังเพลง มี Map นะครับ มี Podcast มี Now Playing มี Audio Book นะครับ เนี่ยครับ มี Line ขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับ มี Joox ด้วยนะครับ นะครับ Apple CarPlay ไม่สามารถจะดูหนังดู YouTube เลยได้นะครับ มันจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ iOS นะครับ ถ้า iOS 14 มันก็จะมีมากกว่านี้นะครับ คราวนี้ถ้าเราไม่ใช้ Apple CarPlay อยู่นะครับ เราก็มาที่ Car นะครับ ก็จะกรอกมาหน้านี้นะครับ มาที่ YouTube ก็ได้นะครับ เพลงที่เราได้ยินปัจจุบันนี้มันมาจากตัว Apple CarPlay นะครับ แต่ถ้าเราสลับโหมดมาเป็น YouTube แล้วเดี๋ยวเพลงมันจะตัดเป็น YouTube เองนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ เนี่ยครับ ก็จะตัดเป็นเข้าไป YouTube แล้วนะครับ ครับผม การแชร์อินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์มือถือนะครับ เปิด Wi-Fi Hotspot ที่มือถือ แล้วก็จับคู่เข้าไปกับระบบ Android Interface นะครับ มันก็จะดูหนัง ได้เลยนะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้คือ YouTube นะครับ สักครู่นะครับ ขออนุญาตตั้งค่าบู YouTube นิดนึง นะครับ โอเค ถ้าเราจะไปแอปพลิเคชันอื่นนะครับ เราก็ปัดสมมุติเราจะดูทีวีดิจิตอลนะครับ แล้วก็มาที่ทีวีดิจิตอลนะครับ เราลงแอปไว้ให้แล้วนะครับสำหรับคนที่เป็น ค่าย AIS อยากจะลง AIS Play ก็ลงได้นะครับ แต่ True ID ลงไม่ได้นะครับ True ID เขาจะจำกัดเอาไว้เฉพาะโทรศัพท์มือถือเท่านั้น แต่ว่าระบบ ของกล่องตัวนี้มันมี Google Search ให้นะครับ มันมี Google Chrome ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณสามารถ Search True ID ผ่าน Google ได้นะครับ ก็เข้าไปในระบบของ Google เหมือนเรา search ในโทรศัพท์มือถือหรือ search ในแท็บเล็ตนั่นแหละครับ พอ search เสร็จปุ๊บก็ พิมพ์ว่า True ID เข้าไปแล้วก็เปิดได้ อันนี้คือทีวีดิจิตอลนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนมือ ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้ตามปกตินะครับ สมมติเราจะเปลี่ยนช่องทีวีดิจิตอลนะครับ แล้วก็แตะข้างหน้าจอมันทีนึงมันจะมีคำว่า CH อยู่ข้างบนนะครับ สักครู่นะครับ นี่ครับ ช่องก็ขึ้นมาอยู่ด้านข้างเนี่ยครับ มันก็มีช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9 ช่องโมโน ช่อง Workpoint GMM นะครับ มีทุกช่องนะครับ หรือบางคนคิดว่าไม่อยากจะดูทีวีดิจิตอล ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถซื้อกล่องทีวีดิจิตอลต่อเพิ่มเข้าไปในระบบของกล่อง interface ได้นะครับ คือพูดง่ายๆคือถ้าเราเริ่มจากกล่อง interface แล้วเนี่ยนะครับ เราจะต่อเพิ่มอุปกรณ์เสริมเช่นทีวีดิจิตอลอะไรก็เพิ่มได้นะครับ เนี่ยครับ สมมุติว่านะครับ เราไม่ดูทีวีดิจิตอลแล้วนะครับ เราจะดู Netflix นะครับ เราก็มาที่ Netflix เลยนะครับ คนที่มีสมาชิกก็ลงได้สำหรับคนที่เป็นสมาชิกพรีเมียมของ VIU นะครับ อีกค่ายหนึ่งก็สามารถจะโหลด แอปพลิเคชัน VIU ผ่าน Play Store ได้นะครับ หรือคนที่เป็นสมาชิกพรีเมียมของ VTV ก็โหลดผ่าน Play Store ได้นะครับ แล้วก็ดูได้เหมือนกันนะครับ พอหลังๆเนี่ยมีแอปดูหนังฟังเพลงเยอะมากกว่า 1 แอปแล้วนะครับ ถ้าจะเข้า Apple CarPlay ก็กลับมาตรงนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ง่ายมากนะครับ ฟัง JOOX ได้ฟัง Spotify ได้อะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ มันก็จะมี delay นิดนึงประมาณ 1-2 วินะครับ เนี่ยครับมาแล้วครับ สะดวกสบายครับ เวลาฟังเพลงอยู่แล้วมีโทรศัพท์เข้ามือถือเรามันก็จะตัดเป็นหน้ามือถือนะครับ ทั่วไปนะครับ พอสังเขปนะครับ คราวนี้มีคนถามว่าเวลาเราจะจับ Wi-Fi Hotspot เข้าไปทำยังไงนะครับ ขออนุญาตกลับมาหน้าแรกก่อนนะครับ เริ่มต้นในการใช้ครั้งแรกมาที่แอปพลิเคชันนะครับ มาที่ Setting นะครับ ตั้งค่านะครับ มาที่เครือข่ายอินเทอร์เน็ตและมือถือนะครับ แล้วก็เปิด Hotspot เข้าไปแล้วกดตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อมือถือผมอยู่นะครับเนี่ยมันจะเจอเงี้ยคุณก็เลือกเอาว่ามือถือคุณอยู่ตรงไหนก็เชื่อมต่อเข้าไปนะครับ ง่ายๆครับ เชื่อมต่อครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ ครั้งต่อไปเป็น auto นะครับ เกียร์ถอยหลังใช้งานได้ปกตินะครับ ทุกอย่างนะครับ กลับมา YouTube ใหม่นะครับ ระบบมันจะตัดเสียงอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราเริ่ม play นะครับ เนี่ยครับ สะดวกครับ มีทั้ง Apple CarPlay มีทั้ง YouTube มีทั้ง Netflix นะครับ มีทั้งทีวีดิจิตอลออนไลน์นะครับ ทีเดียวจบครับ เนี่ยครับ แล้วรถคันนี้นะครับ นอกจากจะใส่ระบบ Indoor Interface เข้าไปแล้วนะครับ เรายังใส่ Door Entry Keyless ฝั่งซ้ายด้วยนะครับ ปัจจุบัน Camry ปกติเขาจะให้ Door Entry Keyless ข้างขวาข้างเดียวนะครับ ข้างคนขับ อันนี้เราใส่เพิ่มที่ข้างคนนั่งได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่รีวิวตอนท้ายๆคลิปให้ดูว่า Door Entry Keyless ฝั่งซ้ายมือฝั่งคนข้างเนี่ย มันสะดวกสบายยังไงนะครับ ความสะดวกคือเราไม่ต้องเปิดประตูจากฝั่งคนขับฝั่งเดียว มาเปิดฝั่งซ้ายเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะดูรีวิวตอนท้ายๆคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากตัวนี้นะครับ คราวนี้มีหลายคนถามว่า สมมติเราไม่อยากจะดูหนังฟังเพลงเราอยากจะกลับไปดูไปฟัง FM เนี่ยครับทำยังไง กด Home นี่ครับ กด Home แช่นะครับ หรือกด Audio ก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่ FM เลยนะครับ
มันจะค่อยๆ
อันนี้คือระบบเดิมในจอเดิมนะครับ
ค่อยสไลด์ลงนิดๆก็ได้ แต่มันไม่ลงมัน growth ขึ้นไปเรื่อยๆ
คราวนี้เวลาเราจะกลับไปที่ระบบ interface แล้วก็
โดยเฉพาะยุคที่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่
เลือกโหมดที่พวงมาลัยตรงนี้ก็ได้นะครับกดตรงนี้กดไล่ๆไปนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะกดไล่ให้ดูนะครับ
มันกลับกลายเป็นว่ามันมีพื้นที่ในการเข้าถึงเพื่อ
เนี่ยกดแล้วมันก็มาแล้วครับ Android แล้วนะครับ ถ้าเราไม่อยากจะกดที่พวงมาลัยนะครับ เราก็กลับมาที่ FM ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ
ไว้กับหน่วยงานรัฐ
เรา touch screen ที่หน้าจอก็ได้นะครับเลือกโหมดตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็
ฝากไว้กับหน่วยงานเอกชน ฝากไว้กับ
AUX นะครับ เนี่ยครับ มาแล้ว ระบบ Android มี Google Map ด้วยนะครับ เนี่ยครับ กดที่แผนที่นะครับ บางคนอยากใช้ Google Map จาก Android ก็ใช้ได้นะครับ หรือบางคนจะใช้ Google Map จาก Apple CarPlay ก็ได้นะครับ มีหลายซอสให้เราเลือกสรรนะครับ Google Map ผ่านระบบ Android ก็สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ YouTube ก็สั่งงานด้วยเสียงได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นคันที่ประมาณ 209 หรือ 210 ของร้านแล้วนะครับ เราทำมาหลายคันมากนะครับ ใช้จอเดิมทั้งหมดนะครับ ทั้งรุ่น 2.5 เบนซิน 2.0 เบนซินทำได้หมดนะครับ รุ่นไฮบริดตัวท็อป HVP ไฮบริดตัวรองท็อปเราก็ทำได้นะครับ เราทำได้ทุกรุ่นเลยนะครับใช้วิทยุเดิมนะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ ไม่หมดประกันแน่นอนครับ การันตีครับว่าไม่มีทางหมดประกันเลยนะครับ เพราะไม่มีการตัดต่อสายไฟอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ร้านเครื่องเสียง PMC นะครับ เดี๋ยวคลิปหลังจากนี้จะเป็นคลิปสำหรับ Door Entry Keyless ฝั่งคนนั่งนะครับ จะต่อจากคลิปนี้เลยนะครับ ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ Toyota Camry นะครับ ปี 2019-2020 นะครับ รุ่นปัจจุบันนะครับ เขาให้ Door Keyless มาข้างเดียวครับคำว่า Door Keyless คืออะไร คือเรากดรีโมทล็อกประตูหรือเราจะเปิดประตูนะครับ เราใช้มือสัมผัสจากตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะเปิด เราจะล็อกเราก็กดตรงนี้มันก็จะล็อกนะครับ เขาให้มาข้างเดียวนะครับ เราสามารถติดเพิ่มข้างซ้ายได้นะครับ ข้างคนนั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับ ว่ามันทำงานยังไง รอสักครู่ โอเค เรามาดูต่อนะครับ เมื่อเราล็อกประตูแล้วเราจะเปิดประตูนะครับ เปิดประตูก็ทำอย่างนี้นะครับ ประตูเปิดขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับ สะดวกสบายนะครับ ใช้ได้สองข้างนะครับ คราวนี้เราจะล็อกประตูล็อกได้ไหมก็แตะตรงนี้นะครับ ล็อกประตูแล้วนะครับ เปิดประตูใหม่นะครับ เปิดแล้วนะครับ ปิดประตูนะครับ ล็อกประตูนะครับ แตะมานะครับ โอเคครับ